บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด ตรงกับวันที่ หก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาว Wannipa บุตรมา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปเถิด บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจา ยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมายามะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยทัพปินามะพลวาปุริโสสมัติตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตตาปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติกาโหเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมมหาอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสี ตัตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอุตโนชุกามะกังสุสารถิวาเนตานิคาเหตวาอิทุริยารักขันติมันติตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิจิตวาขีลังจิตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิเยเกสีพุทธังสันนังคตาเสนเตคมิสันติปยภูมิมหายมุนสังเทหัง เทวกายังภูริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอหิสุอติตามทานังรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิมยหังเอตระหิอากิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัทนารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภเวสันติเสยถาปิมยหัง เอตระหิอากิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสัตตุกรรมนกสิโรธาภาสิสามิติวัมปติติโขเตภิกขุภปโตจัสสะโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิทัพพมัตถสิตาเยสตาคิริฆาพรังมหิตตาสมาหิตาภุสุสิหาวสาลีนาโลมหาสารสัมพุโนทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนนาวิลา พินโยปจัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตตัวมันติยิสถาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตชะอัตตกมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมุนสามนัตสนะอเปเกสตมัทคุงสหสังอสัตริสตังเอเกสหสานังมันอมุนสามนัตสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาหุงตจัสสพังอภิญญายาวะคิตวานาจักุมาตโต อามันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิ คิราหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยคาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมทมานาภิกัมมุ ภิกขุนังสมิติงวานาชาสหสาเหมาวตายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมทมานาภิกัมมุ ภิกขุนังสมิติงวานาสัตตาคิราติสหสายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมทมานาภิกัมมุ ภิกขุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสรสหังสายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมทมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตามัจจสตายคานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนากุมพิโรราชาเคโกเวปุลสันนิเวสนาพิญญนาสตสาสังยขานังปิปยิปุราสติกุมพิโรราชาเคโกโสภะคะสมิติวนาปุริมะ ปริมันจาทิสังราชาทัตตารัตโทปสาสติคันคันธรรมพานาธิปติมหาราชาสสิโสปุตตปิตสาภาวโวอินทนามหันพลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินาจาทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานาธิปติมหาราชาสันสิโสปุตตสิปิทัสสะภาวโว อินทนามหันพลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานาธิปติมหาราชาสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามหันพลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตราจาทิสังราชา คูเวโรตปสาสติยคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามหันพลายทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสันสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิโรหะโกปัจเจเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทันทันละมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกรรมเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจาปานาโทอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันธรรมโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวัตคุรุสุริยวัจสา เอเตจันเยจราชาโนคันธรรมภาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูณาภาษานาคาเวสราชาตัจกากบรสตระอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตารัฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสเตมนมัจจปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามาอภยันตทานาคาราชานมาสิ สุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสานะหาหิวาจาหิวหายันตานาคาสุปันนาสรมคังสุ พุทธังชิตาวชรหาเสนาเทระ สมุทังอสุราสตาภาตโรปสวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนการคัญชามหาพิสมา อสุราธารเวคสาเวปจิติสติจาปหานโทนมจีสหาสตัญจปริปุตตนาสเพเวโรจนามกาสันในตวาภลิเสนา ราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจาเทวาปฐวีจาเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหาเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสสัทธกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมุตตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจาเทวาสาลีจาสมาจาทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขัตตานิปุรทิตวาอาคูบันทวราหกาวาสวะ วาสุนางวสโบเสขโสสกโกปะคาปุเรทัโททัสเสเตสสัทธกายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมุตตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมัสสิขาริวะอริตกาจาโรชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมจาตุตาจาอนิชกา สุเรยุรุจราอาคูอาคูปสวเนสิโนทัสเสเตสสัทธายสเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมุตตมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sena merurājabalanarajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgī gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhaka, jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jita jita senārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkararaññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, ชัยยะชัยยะพรหมเมธคณาชัยยะชัยยะนาราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะปเสมะ มเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจาเวนเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจัปปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทโย อิสิโนสาวกา สัพพาชัยยรามโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะ ชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามารัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาค อินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายาม อายามารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสีโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายามรัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยชยันโตโพธิยามูเลสยานันตวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตจัสุยธรรมพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เอตอัฏฐรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโปนโตเยเทวะอสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิ ปัทนาเตสังสเพปุเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวสันโตวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยมสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนกะอนาคปิติกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะอุปทวาภิกขเวตถาคตานานุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปตปิติวิวรติวิภชติ Uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตที่ละไปแล้ว ก็ สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว เป็นสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino.
Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความตาย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่ สิบเก้า บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ.
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระมหาราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า นางสาว Wannipa บุตรมาศ และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม ขอให้มีโชคลาภวาสนาเงินทองให้มีเข้ามาไม่ขาดมือไม่ขาดสาย คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ ณ ปัจจุบัน ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ